ทิดเอกครับ ผมถือว่าคุณชนะ คุณถูกต้องครับ ผมขอโทษ ผมขอโทษละกันครับ ผมไม่บังอาจสอนคนที่บวชเรียนมาหลายสิบพรรษาหรอกนะครับ ถ้าจะพูดกันให้แบบไม่ต้องโลกสวยไม่ต้องคำหล่อๆคือ ผมว่าผมก็มีชื่อเสียง และผมก็มีหลักมีฐานพอสมควร ที่ผมไม่มีความจำเป็นจะต้องไป เกาะกระแส หรือต้องเรียกใครมาเพื่อเอากระแสจากคนนั้นหรือจะต้องไปเกาะใครดัง แต่ คุณที่ผมเคยชอบ ก็เป็นคนละคนกับคุณวันนี้ ผมก็เลยเข้าใจความรู้สึกของคนหลายล้านคน ที่เขาคงรู้สึกเหมือนผมว่าเอ้ยเขาเคยชอบคุณ นี่คือวิธีที่พี่รับมือกับความเห็นต่าง พี่มีความรู้สึกว่า ไพวันเขาก็เห็นต่างจากพี่เขาก็คอมเมนต์พี่เขาก็แขวนพี่นี่คือวิธีที่พี่รับมือก็โอเคได้ แล้วสำหรับใครก็ตาม ที่เห็นว่าเรื่องนี้พี่สับเข้าพี่การแสดง พี่ดราม่าพี่หากระแสน้องๆมีสิทธิ์คิดอย่างนั้นได้ครับ สำหรับใครที่ยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับพี่แต่ พี่ก็ขอโอกาสให้เราได้รู้จักกันนะ ในทุกเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับพี่ได้ อ่านคอมเมนต์ในทุกช่องทางการอ่านคอมเมนต์ต่อหน้า ทิดไพรวัลย์แต่นั่นไม่ใช่วิธีที่ดีเลยการกระทำที่ดูโหดเหี้ยมดู มันไม่ต่างอะไรกับการดึงมีด ที่แทงเขา แล้วก็กลับไปแทงเขาใหม่ว่า คุณโดนแทงอย่างนี้ใช่ไหม เชี่ย นั่นเป็นวิธีที่หมาไม่แดกมากหรือถ้าเกิดจะอ่านคอมเมนต์จริงๆก็ไม่ต้องอ่านทุกพยางค์ก็ได้เปล่าวะ ผมก็อยากจะใช้โอกาสตรงนี้ขอโทษจริงๆว่ามันดูเลือดเย็นและเลวทรามจริงๆสิ่งที่พี่รู้สึกว่าพี่แม่งหมาไม่แดกพอเขาโพสต์ชี้แจงเชี่ยพี่เสือกโกรธเขาอีก พี่ก็โกรธเขาว่าอ้าว ทำไมมึงไม่โทรหากูอ่ะ จะได้ช่วยกันแก้ไขพี่ก็คิดเอาตามวิธีของพี่ว่ามึงไปโพสต์อย่างนั้นทำไมอ่ะ แต่คิดเฮี้ยๆว่าไอ้เฮี้ยก็กูผู้ใหญ่นี่ กูโตกว่า พี่ก็ คิดแบบคนมีอีโก้อะว่าอ้าวอ๋อมึงอย่างนี้เหรอได้ มึงเอางี้ เดี๋ยวกู กูสอยมึงบ้างอะ ดูก็รู้ว่าไม่ได้จะขอโทษจริงๆฮะทุกคนก็ดูออกใช่พี่ก็สารภาพว่าพี่ไม่ได้จะขอโทษเขาหรอกเพราะพี่โกรธและสิ่งที่พี่รู้สึกอับอายขายขี้หน้าที่สุดทำคอนเทนต์สอนคน แนะนำผู้คนมากมาย แต่ถึงเวลาจริงๆมึงไม่ได้เอามาสอนตัวเองเลย ซึ่ง ก็ขอบคุณทุกคำติที่ ได้สั่งสอนพี่บ้างนะครับ